นะครับ ก็เริ่มกันที่เรื่องราวของโควิด สิบเก้า กันก่อนเลยดีกว่านะฮะ
ได้ค่ะ
เราจะเห็นตัวเลขของโควิดเนี่ยนะครับที่ ทยอยทยอยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆคุณมิ้น
ค่ะ
อ่าวันนี้มีผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ค่ะก็หายป่วย่แล้ววันนี้
อา
สี่พันสองร้อยสามสิบหก รายด้วยค่ะ
หายป่วยมากกว่าผู้ป่วยใหม่อีก
อ่าเป็นสัญญาณที่ดี
นะฮะ ครับผมก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงเรื่อยๆแล้วนะฮะทางรัฐบาลก็จะมีการผ่อนคลายมาตรการลงเรื่อยๆใครที่ติดตามทาง
ค่ะ
Facebook Live อยู่ก็จะเห็นว่าพวกเราเอ๊ะอืมหน้าตาเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ <laughs> หลังจากที่จัดรายการแบบใส่หน้ากากมาตลอด
อาจจะไม่ชิน อาจจะไม่ชิน
<laughs> วันนี้ก็เปิดหน้ากากเรียบร้อยแล้วแต่ยังคงรักษาระยะห่างกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะในห้องจัดรายการนี้ก็จะมีแผ่นกระจกใสๆเนี่ยนะฮะกั้นระหว่างเราสองคนกันอยู่นะฮะก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เริ่มมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะฮะทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีการแบบว่าเตรียมการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะให้โควิด สิบเก้า เนี่ยเข้าสู่โรคประจำถิ่น
ใช่ค่ะ
อืมมีการ ให้ถอดหน้ากากอนามัยได้หรือยัง
อ่าแต่
ก็ขอให้ประเมินความเสี่ยงก่อน
ใช่จะถอดไม่ถอด
อืม
ให้ประเมินความเสี่ยงตัวเอง ให้ประเมินความเสี่ยงที่ที่เราจะไป
อืม ครับ
ว่ามีความเสี่ยงไหมนะคะ
ก็ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะก็ได้มีการแถลงออกมานะครับเรื่องของอ่าการใช้ชีวิตอยู่กับโควิด สิบเก้า ให้เป็นโรคประจำถิ่นนี่แหละนะครับก็มีการเอ่อเตรียมความพร้อมเชิญชวนให้ประชาชนเข้ามารับวัคซีนเข็มกระตุ้นกันตามเกณฑ์นะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในช่วงหลังการระบาดของโควิดนี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของการถอดหน้ากากอย่างที่บอกนะฮะก็ถือเป็นเป้าหมายของสาธารณสุขเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องใช้ความเข้าใจของแต่ละคนนะฮะเราก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประเมินความเสี่ยงกันอยู่เหมือนกันแต่ละคนก็คือประเมินความเสี่ยงเอาละกัน อยู่กับบ้าน
ที่ที่เราจะไปนั้น
อ่า
ต้องใส่ไหมหรือถอด
อยู่กับบ้านน่ะไม่ใส่อยู่แล้วล่ะ
อ่า ใช่ค่ะ
เออทุกวันนี้ผ่อนคลายมากขึ้นไม่จำเป็นต้องใส่อยู่กับบ้านแบบว่าเออเจอหน้ากันคุยกันทุกวัน
ค่ะ
ใส่บางทีก็นะมันยังไงอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> วันนี้ก็วันที่ สิบสอง แล้วพี่เอกเขาบอกว่าวันที่
อือฮึ
สิบเจ็ด มิถุนายนนี้อาจจะปรับให้โควิดเราเนี่ย เป็นโรคประจำถิ่น
อ๋อวันที่สิบสองมิถุนายนเอ่อสิบเจ็ดนี่คือเขาจะเข้าที่ประชุม
วันที่สิบเจ็ด ใช่ค่ะ
สบคชุดใหญ่
ก็ก็อาจจะปรับให้มี เอ่อ ให้ ให้โควิดเราเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นไปซะ
อ่า
ใช่ค่ะ
รอลุ้นกันว่าสบคชุดใหญ่เขาจะเคาะอะไรมานะแต่ที่แน่ๆก็อย่าเพิ่งชะล่าใจกันไปมากนะเม็ดมาตรการเว้นระยะห่างล้างมือไม่อยู่ในที่ชุมชนแออัดนี่ก็ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่นะครับผมอืม
ค่ะ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรา มิ้นท์เนี่ยคนหนึ่งที่ติดการสวมหน้ากากอนามัยไปแล้ว
ครับ
จะไปทางจะไปที่ไหนก็คงจะต้องสวมหน้ากากไว้
อ่ะอันนี้ดีนะ
ใช่ค่ะ
เออมันเป็นการป้องกันตัวเองในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือจะถอดไม่ถอดจะใส่ไม่ใส่อยู่ที่ดุลพินิจเรา อ่านะครับ ก็ หลายๆมาตรการก็ผ่อนคลายกันไปเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอดหน้ากากที่จะเตรียมเอ่อเสนอกันไปแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีเรื่องของการผ่อนคลายสถานบันเทิงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะได้ต้องบอกว่า เอ่อได้ได้ได้ผ่อนคลายกันแหละ
ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาใช่ไหมคะพี่เอ็ดที่เป็น
นักร้องนักดนตรีเขาก็
อ่าเปิด
ดีใจกันไป
เปิดผับบาร์ได้แล้วอาบอบนวดนี่
อืม อ่า
ได้แต่ว่าได้ไม่เกินเที่ยงคืน
เที่ยงคืนแต่ปรากฏว่า
ใช่
มีการแบบว่าแอบเปิด
เกินกว่านั้น
เกินเวลาเหมือนกัน <laughs> นะฮะคือเขาผ่อนคลายให้แล้วก็ก็ทำตามหน่อย
ใช่ค่ะ
อืมเที่ยงเที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนไปก่อนเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆขยายขยายเวลาออกไปเรื่อยๆนะฮะทางด้านของเอ่อรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณไตรศุลีไตรสรณกุล
อืม ค่ะ ค่ะ
นะก็ออกมาบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้รับรายงานเรื่องนี้
อืม
อืมว่ามีการ เอ่อเปิดสถานบันเทิงเกินเวลา
ค่ะ
นะครับก็ได้ กำชับว่าขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ เข้าไปกำชับติดตามอย่างเข้มงวดเลย
อืมอย่าปล่อยปละละเลยนะ
นะครับผม อืมนะถ้าหากพบกระทำความผิดก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะประชาชนเองเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเอ่อเจอเคสแบบนี้เปิดเกินเวลาอย่างนี้ก็สามารถแจ้งข้อมูลไปได้ที่เจ้าหน้าที่อืมนะก็ต้องเป็นห่วงหลายเขาก็ยังเป็นห่วงอยู่เหมือนกันก็คือแบบค่อยๆผ่อนคลายผ่อนคลายกันไปแหละนะฮะแม้สถานการณ์การติดเชื้อโควิดในประเทศจะคลี่คลายลงตามลำดับแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังมีความจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอยู่นะ กิจกรรมต่างๆนี่ก็ต้องระมัดระวังกันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผม